อ่ะโอเคแต่ก็ลองลองเท่าที่เราทำได้ครับนะไปรอดูก่อนแล้วกัน แตกไปแล้วครับโดนแซงทางตรงสุดท้ายตลอดเลยโอ้โห
あいにくの雨が芝を濡らす東京レース場。
พร้อมลุยเลยครับ
さあゲート行きました。
ออกตัวเลสตาร์นะครับผมนะสำหรับตัวของโกชิปครับ
娘揃って綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
ダイワスカーレットとさんばんマルゼンスキー、このふたりが競り合っているぞ。
เป็นไดวัสกาเลตกับตัวของเซริสกาครับวิ่งไปด้านหน้านะครับนะโอเปร่าโอวิ่งจีไปจากข้างหลังนะครับนะ
これからだいにコーナーかっていきます。サイドの結果を出せるか。いちばん人気マチカネフクキタル、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。
เซริสกาเซริลาดเวนะครับวิ่งบานให้ไปไกลเลยครับ
先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばしていきます。
เมื่อกี้เราไม่ได้เช็ค stack รอบที่แล้วด้วยนะ
先頭から大きくまずはダイワスカーレット、向こう正面に入って先頭はサイレンス鈴鹿。
สวัสดีค่ะพี่แมวดูในดิสได้ไหมคะ หนูจะทำม้าสื่อแต่ได้ม้าแข่งหาปั้นไม่ได้จริงจัง
さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。
พี่แมวจ๋าดู
เลยค่ะ
このままリードすることができるか。
นิดได้หน่อยไหมคะโอเค
続けダイワスカーレット、そしてさんばんマルゼンスキー、
ได้เลยครับเดี๋ยวดูให้นะ เมื่อวานขออภัยจริงครับนะหมดแรง
よんばんマルゼンスキー、テイエムオペラオー、
<laughs> หลับสบายเลย
ごばんメジロライアン、外ゴールドシップ、そしてその後ろから行くのはマチカネフクキタル、さらにナイスネイチャー、マチカネフクキタル、果たしてどうでしょうか。
ไหนไหนไหนดูสิ โอ้โห
馬場状態を確認しながら走っている感じですね。
แต่ตัวโอเนี่ยโอเคแค่ปั้นเหรอครับประมาณนี้นะครับนะ
まだ遅くはないですよ。
ก็ถือว่าปั้นออกมาดีนะปั้นออกมาดีมากครับผมนะแต่พุ่งตรงว่าความรู้น้อยนะก็คงต้องไปรู้ในส่วนของการออก skill นะครับนะแต่ stack ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับนะ
オペラオー、大
เอาละครับผมตอนนี้ครับผมก็โกชิปครับวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับนะแต่ยังได้เห็นครับนะว่าค่อนข้างจะตีลำบากอยู่นะครับ
どのタイミングで誰が
ไปครับผมโอเปร่า
ギリギリ詰める
เอสปั๊มกับชุดติ้งเบตอรี่ครับติดไปเรียบร้อยครับผมแถมติดโดสต็อปบีด้วยนะครับนะ ติดโดสต็อปบีด้วยนะครับนะตรงโซนนี้ครับตอนนี้จี้ขึ้นมาแล้วค่อยๆจี้ไปครับโอเปร่าโอโอเปร่าโอจี้ขึ้นไปเรื่อยครับ ไม่ยอมเลยครับโอเปร่าโอครับผมตอนนี้ตามไดวัสกันเลยครับ
テイエムオ
ตอนนี้ทีโอเปร่าโอครับผมวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับนะแล้วก็แซงไดวัสกันเลยขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
スピードは衰えない。テイエムオペラオー、リードは
เรียบร้อยครับนะโอเปร่าโอวิ่งเข้าเส้นชัยแบบสบายๆเยี่ยเกิน stamina หมด <laughs> เกือบไปแล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหม stamina หมดครับ ความเร็วตกควบเลยนะครับนะดีที่เข้าเส้นชัยก่อนนะครับนั่นคือตัวแตกไปแล้วครับอืม โอ้โหเกือบไปแล้วนะ <laughs> ผมโดนหนีแหลกครับผมแพ้ยับเลย
あいにくの雨が芝を濡らす東京レース
<laughs> ยังไม่เจอหนีแหลกโหด
馬場状態の
คือหนีแหลกโหดนะแต่ว่ายังไม่เจอนะ
今スタートが切りました。
โอ้โหเลสตาร์ทสองตัวเลยครับไหวไหมเนี่ย
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
โอเปร่าครับหลบหลบโอเคนี่ครับมาหน่อย
このふたりが競り合っているぞ。
โอ้ติดตุดโอ้แย่แล้วตามตามแบบสุดๆเลยครับอื
これからだいにコーナーへかかっていきます。サイドの結果を出せるか。
ม
いちばん人気成田大臣、オグリキャップ、ペースが速い。
โอเคครับนะครับนะ
さあ花に立ったのはマルゼンスキー。
ตอนนี้บาเซนครับผมเร่งขึ้นไปครับนะตามด้วยแบ็คควีนครับผมตามไปติดๆครับ
このままリードすることができるか。にばん手取りで先頭を伺うのはメジロマックイーン。
เมจิโรแบ็คควีนค่อยๆจี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ
向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそじゅうご馬身。マルゼンスキー、快調に飛ばしていきます。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。
มาเซนกียังคงวิ่งจี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ
続きましたメジロマックイーン、
ห่างพอสมควรเลยครับ
オグリキャップ、そしてその後方にはテイエムオペラオー、ごばん手にウイニングチケット、そしてその後ろから行くのはグラス
หนูปั้นน้องย่าแข่งชนะสามในห้ารอบค่ะแต่หนูแอบเสียดายค่ะสปีดน้อยไปไม่งั้นทำผลงานดีกว่านี้
ปัญญาชนะสามรอบอ๋อแต่หนูแอบเสียดายสิแม้ speed น้อยไป
ネイチャゴールナリタここにいます。意気揚々と先頭を行きます。
ไม่เป็นไรครับผมของอย่างนี้มันต้องค่อยๆปั้นไปนะครับผมนะเอาจริงไอ้เรื่องการโชคการปั้นมานี่ต้องบอกเลยครับว่าปวดกระบาลจริงๆนะครับ
マルどうでしょうこの展開。
อยากได้อยากได้ skill อีกอันหนึ่งศึกไม่มาเลยครับนะ
先頭マルゼンスキー、レースはよどみなく
มาตอนนี้เนเจอร์ก็ไล่แจก debuff ไปก่อนครับนะแจก stamina ให้ลดไปเรื่อยๆครับ
オグリキャップ、大欅を越えよん
ตอนนี้ก็ค่อยๆครับผม
闇を払い
ไปครับ
導こ
ไปครับตอนนี้โอเปร่าโอครับเล่นขึ้นมาแล้วครับ
う。まだ
is on นะครับผมนะไปแล้ววิ่งตามจี้ครับผมตอนนี้
先頭を伺うのはメジロ
วิกตอรี่นะครับผม shooting Victory ครับผมพยายามจี้ขึ้นไปนะครับนำ เทโอเปร่าครับผมตอนนี้กำลังตามมาเซนไปเรื่อยครับผมเนเจอร์ไล่ด่าอยู่
のはマルゼンスキー。
ทันไหมครับ เทโอเวล่านะครับผมยังคงจี้ไปเรื่อยครับ
残りよんひゃく、先頭はふたりの一騎打ち。
ตอนนี้เหลือแค่ skill ของ
抜け出した
โอคุริแคปนะครับนำ เทโอเวล่าครับผมจี้ไปนิดนึง
残り
ไหวไหมอ๋อ ไม่ทันเอออีกนิดนึงโอคุริแคปมันมาแล้วอ่าอีกนิดนึงครับโอเปร่าเพิ่มมาโอ้โห โคตรเหนื่อยเลยโอ้ลุ้นแบบสุดขีดโอ้เข้ามาได้นะครับโอเปร่าโอครับ
制した
โอ้โหจี้แบบแม่เจ้าอย่าห่างกับครูทีมากครับแคปหมดแรงใช่ โอ้โห เดือดชิบหาย
僕こそが最強。
โอ้โห
あいにくの雨が芝を濡らす東京レース場、馬場状態の発表は主となってしまいました。
ここまで重たい馬場だと得意不得意が出てきちゃいますね。
พอจะชนะรอบสองไหมครับตาแมวส่งไปทาง Discord แล้ว
今スタートが切られました。
เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
勝ったウマ娘、綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
サイレンス鈴鹿とマルゼンスキー、このふたりが競り合っていると、これからだいにコーナーへかかっていきます。
มาริสกาอ่าไซสกากับมาริสกีนะครับนะโอเคอยู่สายเพจ
サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。
ท็อปกันสายเพจนะครับนะ stat ประมาณนี้
先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されてにばん手はマルゼンスキー、だいにコーナーを抜け向こう上面に入った。
น่าสนใจอยู่ท็อปกันโอเคนะครับนะท็อปกันถือว่าใช้ได้เลยครับนะ ส่วนตัวของฟูจิคิสกินะครับนะ
前から大きく開きました。間延びした展開です。
ก็ปั้นออกมาดีนะ
仕掛けどころも難しいレースになりそうですね。
แต่ speed น้อยไปนิดนึง
さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。
แล้วก็สุดท้ายครับผมนะตัวของโดเบิลนะครับนะ
このままリードすることができるか。続きましたマルゼンスキー、外でメジロマックイーン、そのうち並んでオグリキャップ、テイエムオペラオー、並んでくる。
โดเบิลผมว่ายาก โดเบิลถือว่ายากอยู่นะ หวังที่ตัวของ
大きく離れてにばんナイスネイチャ、
ท็อปกันได้เยอะที่สุดครับนะท็อปกันเนี่ยน่าจะเยอะดีสุดละ
そしてその後方にはいちばんゴールドシップ、その外並んでごばん
เอาละครับผมมาต่อกันเลยครับ
少し後ろからさんばんナイスネイチャ。
ตอนนี้ครับผมนะตัวของโอเปร่านะครับนะก็ขึ้นมาเป็นที่สี่ครับนะตามจาก
先頭が進みますが、これは正解でしょうか。
サイレンス鈴鹿。
กลุ่มข้างหน้าอยู่พอสมควรนะครับนะ
先頭は依然
อ่าได้ครับ
よん馬身リード。
อยู่ด้านล่างนะครับผมดิสกลุ่มใหม่
続いてマルゼンスキー、いち馬身差メジロマックイーン、大欅を越よんコーナーへ。まだ差がある。闇を払い
ดิสกลุ่มใหม่อยู่ด้านล่างครับผมด้านล่างใต้ description เลยนะครับ มาเลยครับผมโอเปร่าตอนนี้พยายามจี้ขึ้นไปครับ
馬身以上の差があるぞ。
วิ่งสวงในเลยเหรอโอโดสต็อปมีครับวดตีครับไปครับอีกนิดนึงอืดปาดเข้าไปครับ
さあ最終
คู่กันเลยครับระหว่างโอเปร่ากับซูซูกานะครับ เทโอเปร่าครับผมขึ้นไปทีนึงเนเจอร์ไล่ดาครับ <laughs> ตัดเรียบร้อย
足色は衰えない。
มาแล้วครับผมเทโอเปร่าครับวิ่งขึ้นมาแล้วครับแล้วก็เข้าเส้นชัยแล้วครับไอชิบะสวงในเลยครับเสียวชิบเอง
争いはごばん
หนูรอทามะจางสาวอีซ่าอยู่ค่ะ มีสามพันเองค่ะ มันมีโอกาสหลุดไหมคะ ตู่มาร์คหลุดมาว่าจะเก็บไปยาวๆ
หนูรอทามม้าอยู่นะครับผมได้อยู่นะไม่มีปัญหานะครับนะถามว่ามีโอกาสหลุดไหมครับมันมีโอกาสนะครับมีโอกาสนะแต่ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยคงต้องมาลุ้นเอานะครับนะ ถ้าปั้นดีๆนี่โอ้โหพุ่งตรงว่าหมดทางหมดทางชนะถ้าปั้น
足元悪い雨の中、
stack ออกมาสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ skill ออกครบนี่คือ
スタートが切られました。
พูดยาก
各馬娘綺麗なスタートを切りました。
<laughs> รอดยาก ออกตัวสวยครับรอบนี้ครับผมสำหรับตัวของโอเปร่านะครับนะ
セイウンスカイとサイレンス鈴鹿、
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปครับนะถ้าเป็นในส่วนของสายเพจนี่โอเปร่าตาแมวไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับนะ
セイウンスカイ
แล้วสรุปไทกิสเตอร์หายไปไหนวะ <laughs>
サイレンス鈴鹿、激しい先頭争い。その後カネオ
ตอนนี้ก็คือตามแค่ในส่วนของสายเพจสาย front นะครับนะซูซูกากับเซอุสกายครับวิ่งจี้กันตามไปอยู่เลยครับนะ
セイウンスカイ、このままリードすることができるか。
ซูสกาไปยอมครับผมจี้เซอุสกายไปแล้วครับ
はサイレンス鈴鹿、さんばん手にはテイエムオペラオー、そしてその後方にはアグネスタキオン。
แอกเนไทออนครับผมเป็นจำจี้กันไปครับ
ナイスネイチャー、いち馬身離れてメジロドーベル、きゅうばん
เนเจอร์โดเบิลนะครับผมนะเมเจอร์โดเบิลนะครับผมวิ่งจี้กันไปครับโกชิปเข้ามาแล้วก็แทรกจากกลุ่มข้างหลังนะครับนะ ยังไม่ไหวนะครับนะวิ่งต่อไปก่อนครับ
しれません。一息つけるといいですが。
ตอนนี้โกชิปขึ้นมาไม่ได้ครับนะ โกชิปขึ้นมาไม่ได้แบบนี้เอายังไงดีครับ
続いてサイレンス鈴鹿、
แต่สกายยังคงนำอยู่ที่หนึ่งนะครับผมนะโอเปร่าจี้ไปแล้วครับ
タキオン、
ตอนนี้โอเปร่าจี้ตามไปแล้วนะครับผมนะแต่ยังตามเซอุสกายอยู่นะครับโอเปร่าครับ
闇を払い光へ導こう。
มาเลยครับผมตอนนี้โอเปร่าครับวิ่งขึ้นมาแล้ว อีสออนครับผมแซงขึ้นไปเป็นที่หนึ่งทันทีนะครับ
ここで抜けました。さあ
<laughs> skill ไม่ติดกูไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วครับ ในเนเจอร์ด่าให้หมดด่าให้เรียบโอเคครับโอ้โหเนเจอร์ใส่หมดทุกสี โดเบิลตามจากข้างหลังครับโดเบิลมาแล้ว
メジロドーベル、虫をつく。
โดเบิลมาแล้วครับ
メジロドーベル、込んでくる。残りにひゃく、食い下がる。メジロドーベル。
ไหวไหมเทียมไหวไหมเนี่ย stamina หมดนะเอ้ยอีกนิดนึงไม่ไหวครับหมดแรง <laughs> stamina หมดครับเอ้ยโอเปร่าหมดแรงครับโอ้โห ไทกียังเก่งอยู่ครับผมตาแมวอ๋อตัวแบกผมเลยใช่ไหม ไม่ไทกีเก่งครับผมแต่เพียงแต่ผมไม่เห็นนะครับคือผมไม่เห็นในนี้ไงหลักๆว่าไทกีมันหายไปไหนวะ
あいにくの雨が芝を濡らす東京レース場。馬場状態の発表は主となってしまいました。
คือเอาจริงผมวางแผนผมคิดในใจนะว่าไทกีไม่ต้อง เจอกับทุกสนามอ่ะ
ここまで重たい馬場だと得意不得意が出てきちゃいますね。
ผมคิดอย่างนั้นเลยนะเพราะไทกีชัตเตอร์เป็นม้าที่ส่วนใหญ่คนจะเลือกเป็นตัวเลือกต้นๆนะครับนะ
一番人気はもちろんこの子、トリプルティアラのウマ娘ダイワスカーレット。この評価は少し不満か。
กลายเป็นว่าไม่เจอไทกีเลยครับนะไปเจอแต่ใครว่าได้เจอแต่โทโทไกเทโอนะครับนะ
にばんスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはダイワスカーレット、成田ブライアン、シンボリルドルフ。これからだいにコーナーへかかっていきます。
นำที่หนึ่งเลยครับก็ถ้าเป็นในเรื่องของ power สายเพจ
期待通りの結果を出せるか。いちばん人気ダイワスカーレット、
ตัวโอเปร่าผมค่อนข้างจะถือว่าโดดเด่นอยู่
ごばんテイエムオペラオー先頭に立ちました。にばん手の位置で先頭を伺うのはいちばんテイエムオペラオー。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそじゅう馬身。先頭行ったのはごばんテイエムオペラオー、
ว้ายแย่แล้วครับ skill ออกมาดีเกินนะครับนะ ไม่ค่อยสวยครับเราขึ้นมาเราขึ้นมาลึกเกินนะครับ
続いていちばんテイエムオペラオー、
ขึ้นที่หนึ่งเลยครับรอบนี้ไม่มีใครวิ่ง front เลยเหรอ
そしてその外を回って東海帝王、東海帝王上がっていきます。
อือหือ
依然としてごばんテイエムオペラオー、
แย่แล้วครับเราขึ้นมาลึกเกินครับ
続きました東海帝王、それを見るようにいちばんテイエムオペラオー、
ต้องลุ้นนะครับให้มีใครมาแซงเราก่อนนะครับนะ
少し後ろからシンボリルドルフ、内には成田ブライアン、外を回りますダイワスカーレット、に馬身さん馬身開いてゴールドシップ、外を回りますナイスネイチャー、それを見るようにグラスワンダー、ごばんテイエムオペラオー。
แต่คงจะยากครับดูลักษณะแล้วนะครับนะเพราะว่า บวก power ที่เรามีอยู่ครับนะ ยาก เธอแล้วสิทำไมเราเจอแต่ไทกิ
下がり気味かもしれない ですが、息を入れるタイミングがあればいいですが。
front run away ทุกรอบ ความจริงผมคิดว่าน่าจะเจออย่างนั้นเสียด้วยซ้ำนะ
まだ熟練し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。
ไปครับผมโกชิปก็วิ่งขึ้นมานะครับนะตามมาอยู่ครับ
これだけ密集していると紛れがありそうですね。
ไหวไหมโกชิป
小欅を越えよんコーナーへ、まだいち馬身以上の差があるぞ。
โกชิปถือว่าตะวิ่งออกมาขึ้นมาใช้ได้เลยครับ
ここから抜けることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。
ตอนนี้โอเปร่าเรายังคงนำที่หนึ่งอยู่ครับผมแต่ข้างหลังก็พอที่จะ ulti ใส่หน้าเราแล้วนะครับนะเพราะว่าเราขึ้นที่หนึ่งครับเราขึ้นลึกเกินนะครับนะ
まだ差がある。スタートのコーナー、駆け上がってのはい
เข้าไปเมื่อกี้
โกชิป
ゴールドシップ、ごばんテイエムオペラオー、先頭はごばんテイエム
นึกว่าเข้ามาผิดช่องทำไมเสียงฟังมาแปลกๆหรือว่าคิดไปเอง
เมื่อกี้เข้ามาไปช่อง
オペラオー、これは強い。闇を払う。
สวัสดีปีใหม่นะครับนะสงสัยเป็นเพราะว่าเสียงเมื่อวานกินไปเยอะบ้างเสียงมันเลยเปลี่ยน
ごばんテイエムオペラオー、リードはいち馬身、
<laughs> สวัสดีฟูจังกันแล้วกันนะครับนะ
さん馬身シンボリルドルフ、東海帝王、ごばんテイエムオペラオー、
โอเคครับโอเปร่ายังขึ้นที่หนึ่งอยู่นะครับนะ
勝ったのはごばんテイエムオペラオー。
เข้ากลุ่ม A แล้วครับนะเพียงแต่ว่าพอ test รอบสองนี่คือแพ้ยับเลย
あいにくの雨。
<laughs> ถึงบอกไอ้ ซี เอ็ม รอบนี้โคตรไม่มีความมั่นใจเลยครับ
スタートです。各馬娘、綺麗なスタートを切りました。
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
マルゼンスキーとマヤノトップガン、このふたりが競り合っているぞ。これからだいにコーナーへかかっていきます。現在最高峰はいちばん人気のゴールドシップ。この状況をどう見ますか。
直線勝負にかけているんでしょう。終盤に期待です。
อ่าตัด
マルゼンスキー最強に飛ばしています。
stamina ใส่ใส่ front นะครับผมไปก่อนครับ
だいにコーナーを抜け向こう上面に入った。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。にばん手の位置で先頭を伺うのはマヤノトップガン、に馬身さん馬身開いていちばんテイエムオペラオー、
โอเปร่าผม stamina แปดร้อยหกสิบติดรัดแล้วฮิวเท่าไหร่ก็ไม่พอ
そしてろくばんアグネスタキオン、
<laughs> อย่าติดรัด
いち馬身離れてきゅうばんアグネスタキオン、それを見るようにごばんテイエムオペラオその後さん、よん馬身開いてナイスネイチャー、それを見るようにグラスハーパー、開きに馬身開いてゴールドシップ。
ติดรัดได้พูดไม่ออก โอเคครับตอนนี้นะครับผมนะโอเปร่าของเราก็ยังถือว่าทำผลงานได้ยังดีอยู่นะเพียงแต่อย่างที่เห็นครับผมจุดอ่อนก็คือ stamina ที่น้อย
意気揚々と先頭を行きます。マルゼンどうでしょうこの展開。
ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。
เกินนะครับนะ
面白くなってきたぜ。
ไปครับสู่เขาได้ครับโกชิปครับตอนนี้ค่อยๆจี้ไปเรื่อยนะครับนะ
先頭はマルゼン続いてマルゼンその外並んではちばんテイエムオペラオー、
โอเปร่าครับผมตอนนี้อิสออนเข้ามาแล้วนะครับ
そしてその後方にはろくばんアグネスタキオン、大欅を越えよんコーナーへ。
ตอนนี้ตามที่สองอยู่ครับ
闇を払い光へ導こう。勝負は最後の直線に持ち越された。はちばん
สปีดสตาร์นะครับมาแล้วครับผมตอนนี้แข่งขึ้นที่หนึ่งครับ
はちばんテイエムオペラオー、
เดโอเปร่าเขาวิ่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เดเจอร์ไล่ด่าไล่เช็ด
外で足を止めています。さあ誰がタイムを仕掛けるのか。
กราบันเดอร์มา debuff ใส่ครับ โดมิเนเตอร์ครับ กราบันเดอร์มาจากข้างหลังแล้วกรามาจากข้างหลังครับไหวไหม จะดีทันไหมครับ อ๋อกราดมาแล้วอีกนิดนึงครับเอ้ยอีกนิดเดียววิ่งเข้าโอเปร่าดีดีมันดีมันเข้าไปโอเปร่า ดีเข้าไป
残りにひゃく、
โอ้โห
変わらずはちばん
อุ้ยเกือบเย้ ดีแล้วเนี่ย เอา เขาเอาไอ้นี่มาเขาเอา ไอ้ การ์ดมาถ้าเอาเดเจอร์มาตัด stamina นี่กูล่วงไปแล้ว
見事大きな一勝。
เกือบ ต้องไปดูรอบสองรอบสองน่าจะเจอ แต่เอาจริงเพจก็น้อยกว่าที่ผมเยอะนะไม่ใช่เพจสิต้องบอกว่าไทกิ
足元悪い雨の中、東京レース場、芝にせん。
นะครับตอนแรกผมนึกว่าจะเจอไทกิเยอะกว่านี้นะแต่ก็พูดตรงว่าเจอไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่คือยังเจออยู่อะไทกินะครับนะ
今スタートが乱れました。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
อะไรวะไทกิสายฟอนต์
期待通りの結果を出せるか。いちばん人気テイエムオペラオー。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されてにばん手は大気シャトル、
โอ้ไทกิสาย
その後テイエムオペラオー、よんばん手にはエルコンドルパサー、ナイスネイチャーごばん手、にコーナー回って向こう上面、サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。先頭から後方まで隊列は縦長になっています。
สายพุ่งเลยครับไปไกลมากครับ เบรกมันก่อนดิ รีบไปไหนเนี่ยวัยรุ่น ไทกิสายฟอนต์
後方のウマ娘が差し返せるのか気になる開きです。
โอ้โห ซูสกานี่พุ่งไปไกลมากครับตามจะทันไหมเนี่ย
サイレンス鈴鹿、続きましたタイキシャトル、あとはテイエムオペラオー、エルコンドルパサー、よんばん手、ごばん手ウォッカ、そして外目をつきましてはゴールドシップ、その内並んでナイスネイチャー、外にはマヤノトップガン、そして内目をつきましては成田
ก็มาดูกันต่อไปนะครับนะดูซิว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับนะ
意気揚々と先頭サイレンス鈴鹿、どうでしょうこの展開。
かかってしまっているかもしれません。
ตอนนี้ซูสกาก็เร่งเครื่องไปแล้วนะครับ
サイレンス鈴鹿、まだリードをキープしています。続いて大気シャトル、テイエムオペラオー、後方にいたよんばん手にエルコンドルパサー、大欅を越えよんコーナーへ、まだいち馬身以上の差があるぞ。
ไทกิชัตเติลพยายามจี้ตามไปเรื่อยๆครับ แต่เราก็ไม่ยอมครับผมจี้ไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับนะ
ここから捉えることができるのか。さあどんなペースだ。
ตอนนี้ไทกิวิ่งตามซูสกาจะถึงแล้วครับ
どのタイミングで誰が仕掛けるのか。テイエムオペラオー、前を狙っているぞ。
闇を払い光へ導こう。
พุ่งไปครับผมใจถึงไหม
まだ差がある。ここから先頭を捉えることはできるのか。
最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿。
โอเปร่าครับผมจี้ไปเรื่อยครับ
残りよん
อีกนิดนึงไกลแล้วตามไปโอเปร่า
追い上げてきたのは鈴鹿さんばん手争いは
ไม่ใช่ดึงขามันไว้เดเจอร์ดึงขามันไว้
抜け出したのはサイレンス鈴鹿。だが後続の追いすがる。
ปืนเข้าไปครับอีกนิดเดียวไกลแล้วอีกนิดอีกนิดเดียวครับโอ้โหแซงแบบชิวเฉียด
抜け出した
โอ้โห โอ้ยกว่าจะตามสุสกาทันนะครับอีกนิดเดียวจริงไอ้เหี้ย
ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。に着サイレンス鈴鹿。